อยากเป็นนักไลฟ์ต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง อย่างแรกเลยพูดเก่งพูดมากค่ะ คือคำว่าพูดมากก็คือคุณสามารถพูดไม่หยุดได้เลยสองชั่วโมงสี่ชั่วโมงหกชั่วโมงแปดชั่วโมงแบบ non stop service คือพูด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 แถวเจ็ดย่างแปดย่างอย่างเงี้ยชักแม่น้ำทั้งห้าออกมาพูดได้ พูดมากนะ ตอนนั้นพี่เคยไปฟังใน TikTok ที่หนึ่งพี่ชอบคำพูดเขามากเลยอะคือบางครั้งอะคนที่พูดมากอะมันมาตั้งแต่เกิดอะมันไม่ใช่แบบคนพูดน้อยแล้วอยู่มาบังคับให้เขาพูดมากอะมันก็ไม่ได้ปะวะ เออเราก็เลยแบบ อืม ก็ถูกเหมือน เอ็ม บี ที ไอ อ่ะ เอ็ม บี ที ไอ มันจะมี introvert กับ extrovert ถ้าคุณจะมาบังคับคน introvert จะจะให้มาพูดมากๆ เหมือน extrovert อ่ะ มันก็คงไม่ได้อ่ะ เออ แล้วมันก็คงไม่ได้ให้ความรู้สึกมั่นคงกับเขาด้วยว่าแบบเขาคงไม่ได้สบายใจที่จะพูดขนาดนั้นนะ เหมือนกันถ้าคน extrovert อย่างอีเนี่ยไปแบบนั่งเรียบร้อยตุ้งปุ๊อย่างเงี้ยก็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 คงไม่ได้อ่ะ เออ การเลือกงานก็สำคัญดูว่ามันเข้ากับตัวเองหรือเปล่า อันเนี้ยเป็นงานที่เข้ากับ character ฉันหรือเปล่าพอ live seller อะนักขายมันต้องใช้ energy สูงมากในการแบบโทรทั้งโทรทั้งชั่วโมง นักไลฟ์คือ good entertainer คุณต้อง entertain คนดูให้ได้ต้อง เพราะว่าถ้าคุณ entertain คนดูได้คนดูก็จะดูคุณ แต่ถ้าคุณ entertain คนดูไม่ได้คนดูก็จะไม่ดูคุณแค่นั้นเอง <laughs> เออดังถึงบอกว่าต้องแบบพูดมากพูดสนุกพูดหรรษาแต่ยังต้องมีไอของความพูดเก่งด้วย เพราะว่าคำพูดหรือว่าบริบทที่เราจะเอ่ยขึ้นมา ถ้าผิดพลาดบ้างหรืออะไรงี้มันก็มันก็ไม่ดีป่ะแล้วก็อาจจะโดน TikTok แบบเธอไปได้แล้วอะไรเงี้ยเออ ก็คือโดนไล่นั่นแหละ <laughs> นะ Live Seller สามารถสนุกปกฮาเล่นกับลูกค้าได้เลยเฮ้ยลูกค้าไปไหนคะแล้ววันนี้รถติดไหมโอ้กำลังกลับจากที่ทำงานเลยเหรอ ลองเมาส์แบบลองซื้อกันหน่อยไหมเออมีอะไรเมาส์แบบโอ้โหดูสามารถออกท่องน้ำท่องทะเลไปยุทธภพได้เลยอ่ะก็คืออันนั้นคือไลฟ์ไงมันถึงบอกว่าพูดมากไงมันออกนอกเรื่องก็ได้แล้วค่อยกลับเข้ามาเข้าเรื่องหนึ่งเลือกงานให้ถูกว่าเข้ากับเราไหมสองพูดมากนะคะ แล้วก็พูดเก่งด้วยสามข้อมูลต้องเป๊ะ หมายถึงว่าคำว่าข้อมูลเป๊ะคือ ถ้าเป็น Product หรือว่าสินค้าใหม่ เราจำเป็นต้องทำการศึกษาข้อมูลก่อน ให้รู้ให้มันเป็น backup ข้อมูล แต่เราไม่จำเป็นต้องท่องอาขยาน สมมุติว่าเขามีสินค้าสิบชิ้น ชิ้นที่หนึ่งคืออย่างนี้ ถ้าคุณเท้าไซส์ยี่สิบแปดคุณต้องใส่รองเท้ากว้างเท่านี้ ยาวเท่านี้เอ่อที่สองไม่เอาน่าเบื่อใครฟังไม่มี <laughs> ไม่มี ก็คือโอเค คุณรู้ว่าอ่ะรองเท้าคู่ส้นสูงส้นสูงคู่เนี้ยสูง สองจุดห้า เซนคู่เนี้ยสูงจุดห้าเซนเผื่อที่ลูกค้าถามว่าคู่นี้สูงกี่เซน เราจะได้ตอบได้ทันที แต่เราไม่ต้องท่องอาขยานให้กับเขา เรามีข้อมูลไว้เพื่อเป็น guideline และ backup นอกนั้นเรา entertain ลูกค้าได้เลยเพื่อความสนุก และมาที่ข้อที่สี่ ปิดการขาย entertain อย่างไรก็แล้วแต่คุณต้องปิดการขายด้วย การปิดการขายแต่ละสินค้าไม่เหมือนกันเท่าที่ประสบการณ์ที่บูเจอมา บางอันแนะนำก่อนประมาณนึง แล้วค่อยจบด้วยการปิดการขายลูกค้าซื้อมากกว่า บางอันปิดการขายทุกสองนาทีปิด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 ดีกว่า เคยแล้วมันมีอยู่ตัวหนึ่งอันนั้นแล้วแบบ บิวพูดอารัมภบทแบบบรรยายนู่นนี่นั่นกลิ่นเป็นอย่างนี้เอ่อการใช้งานอย่างนี้แล้วปิดอ่ะคือมันได้ช้ามากเลยเว้ยกับอีกครั้งหนึ่งที่บิวลองปิดแบบตลอดตลอดตลอดกลายเป็นว่าปิดตลอด work กว่าทางนี้ทางนั้นอยู่ที่สินค้านะอย่างที่บอกว่าบางสินค้าปิดตลอดดีกว่าบางสินค้าพูดนิดนึงให้เขาเข้าใจว่าสินค้าของเราคืออะไรแล้วค่อยปิดการขายดีกว่าแต่ต้องปิดการขายเพราะเราต้องการยอดขายแต่ที่บิวบอกว่าให้ entertain ด้วยอ้าว entertain ด้วยเราจะขายยังไงอะเธอมันทำได้เว้ยเธอเธอโคต้องสองชั่วโมงสี่ชั่วโมงกันเธอมีเวลาเหลือเฟือเยอะแยะเลยถ้าถามว่า best timing ของบิวนะที่บิวชอบที่สุดคือสี่ชั่วโมงคือสองชั่วโมงรู้สึกว่าบางทีมันน้อยไปลูกค้าเข้ามาแล้วบางทีลูกค้าออกอะแล้วลูกค้าเข้ามาใหม่เข้าใจไหมแต่ว่าถ้าเราอยู่แค่สองชั่วโมงอะบางทีลูกค้าอาจจะกลับมาไม่ทันเออแต่ว่าถ้าสี่ชั่วโมงอะบิวมีนะที่ต้นน้ำมาแล้วก็ตอนจบค่อยกลับมาอีกทีหนึ่งก็มีเยอะด้วยเออเยอะด้วยที่แบบมาแบบเนี้ยคือมันเราเลยได้ยอดจากตรงนี้หรือว่าก่อนปิดจบมันก็จะมีทริคอีกนิดนึงเนาะก่อนปิดจบอ่ะจะช่วงทำคะแนนด้วยบางทีในแบบเวลา แปดจุดแปด เก้าจุดเก้า อะไรเงี้ยถ้าลูกค้าไม่สั่งวันนี้นะคะราคาจะดีดขึ้นเพราะวันนี้คือ แปดจุดแปด ทันทีที่ปิดปุ๊บ auto shutdown แบบทุกอย่างปิดหมดเลยอะแต่ว่าเข้าใจว่าทุกคนก็ยังมีความอยากได้อยู่ดังนั้นตอนนี้กดโค้ดไว้ก่อนกดโค้ดไว้ก่อนเพราะว่าเนี่ยเวลาบิวหมดแล้วอืมก็อยากให้ทุกคนได้โค้ดกันนะคะอยากให้ได้ส่วนลดแหละพอบิวลงจากไลฟ์ปุ๊บรีบใช้โค้ดนั้นให้จบนะคะก็จะได้สินค้าถึงหน้าบ้านนะคะได้ของกลับไปใช้งานแน่นอนเนาะก็คืออันนี้ก็คือการยืดระยะเวลาคือเราลงจากไลฟ์แล้วแต่ว่าลูกค้าที่ยังถือโค้ดอยู่อ่ะเขาก็ยังสามารถใช้ได้ในแอปสีส้มอ่ะโค้ดหน้าไลฟ์อ่ะมันก็คือเยอะจริงๆแหละ <laughs> มันก็เลยเล่นได้ไงแต่ TikTok ก็ให้เยอะ TikTok ถ้ามันเป็นวันที่แบบวัน payday วันอะไรเงี้ยเขาปล่อยโปรหนักเหมือนกันนะแบบหนักมากแต่โอเคถ้ามันไม่ใช่วัน payday หรือวันอะไรเงี้ยที่ TikTok ให้คือหลายๆแบรนด์เขาก็จะมีแบบอภิสิทธิ์ที่ให้เพิ่มบ้างซึ่งอันเนี้ยข้อห้าปิดการขายจำไม่ได้แล้วมีกี่ข้อข้อหกเราต้องรู้ว่าโปรโมชั่นของวันนั้นคืออะไรบิวเป็นคนหนึ่งที่พูดเรื่องพวกนี้แต่บิวจะไม่ค่อยเน้นย้ำเรื่องราคาราคาบิวจะเน้นย้ำบ้างบิวไม่อยากให้ลูกค้าไปโฟกัสที่ pricing อย่างเดียวบิวอยากให้ลูกค้าโฟกัสที่คุณภาพด้วยดังนั้นเวลาบิวพูดอะบิวจะเน้นคุณภาพเป็นหลักว่าเออไอสิ่งของตัวเนี้ยมันดียังไงมันมีข้อดีอะไรบ้างหลังจากนั้นเรื่องของราคาให้ลูกค้าตัดสินใจเองว่าเฮ้ยคุ้มค่ากับการซื้อหรือเปล่าแต่ไม่ใช่ไม่พูดนะบิวจะย้ำเรื่องโปรโมชั่นตลอดเวลาเพราะว่าลูกค้าพึงจะได้แล้วมันเป็นสิ่งที่ดีกับเขาอ่ะมันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์กับลูกค้าเองโปรโมชั่นยังไงก็ต้องย้ำตลอดตลอดตลอดเรื่อยๆคุณภาพส่วนเรื่องราคาพูดบ้างแต่เท่าที่สังเกตอะราคาแต่ละครั้งมันไม่เท่ากันเลยเว้ยเลยแบบบิวเลยไม่ชอบพูดเรื่องราคาว่าเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ให้ลูกค้าตัดสินใจเองว่าตอนที่ลูกค้าเห็นในแอปอะ ราคาเท่านี้ พึงใจที่จะซื้อไหม ถ้าพึงใจคือโอเค แต่เรื่องของส่วนลดอ่ะมันทุกคนเท่าเทียมกัน เออบิวเลยพูดอันนี้ได้ แล้วก็เป็นสิทธิประโยชน์ของลูกค้าเลยพูดอันนี้ได้ แต่บิวจะแตะเรื่องราคาน้อยมากๆ คือถ้าคุณภาพดีอ่ะ คุณภาพโอเค ว่ายังไงลูกค้าก็ซื้อ เพราะว่ามันเหมาะสมกัน มันไม่ได้แบบ ว้าว เออ แต่ถ้าราคามันเกินเหตุอันควรที่แบบแพงมากแล้วคุณภาพมันไม่ได้ขนาดนั้นน่ะ มันก็ขายไม่ได้ คือลูกค้าก็ตัดสินใจเอง คือต่อให้ลูกขายแทบตายอ่ะ ถ้าราคามันไม่ได้ ลูกค้ามันก็ไม่ซื้อ ก็จริงปะ เออ ดังนั้นน่ะ เรื่องราคาลูกค้าเป็นคนตัดสินใจเองได้เลย แต่เรื่องคุณภาพสิ่งของเป็นยังไงอะไรเงี้ย คือหน้าที่เราที่ต้องอธิบายให้กับเขาฟัง